สวัสดีครับกลับมาพบร้าน SYNK Smart Shop นะครับ วันนี้นะครับเรามีตัวรถแมคโครตัวใหม่นะครับ จากค่ายอ่า Double E นะครับค่าย อีกค่ายหนึ่งนะครับที่นิยมเล่นกันนะครับในตลาดนะครับ นอกจากวีนานะครับรถงานก่อสร้างก็จะมีค่าย Double E นะฮะ ที่ทำรถมาค่อนข้างสวยนะฮะตัวนี้นะครับเป็นแมคโครนะฮะ Volvo นะฮะ อี ซี หนึ่งหกศูนย์ อี นะครับแต่รุ่นชื่อรุ่นของเขาจะเป็น Double E นะฮะ อี ห้าเก้าแปดขีดศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับนะตัวนี้นะครับเป็นแมคโครสเกลหนึ่งต่อสิบหกนะครับ นะกล่องเบลเลอร์เลยใหญ่มากนี่นะครับ หนักด้วยนะฮะสีดำ นะตัว body สีดำแต่ผมคิดว่าออกน่าจะเป็นเทาเทาดำๆนะฮะคาดว่าน่าจะเป็นเซอร์โว นะฮะ Volvo เดี๋ยวเราวันนี้เรามา unbox พร้อมกันเลย อันนี้ก็จะเป็นบอกเรื่อง การทำงานนะฮะการ control อ่ะไม่เป็นไรเราแกะดูด้านในเลย หลังจากปล่อยให้ค่ายคู่แข่งอย่างวีนาออกแบบ รถมาใหม่เต็มเลยนะครับตอนนี้ก็ Double E ทำบ้างนะฮะออกมาบ้างน่าเล่นอยู่ นี่นะครับล็อกมาดีเหมือนกันนะครับนี่นะล็อกมาดีหูจับอะไรโอเคหมดนะครับตัวนี้เวลาขนส่งไม่น่ามีปัญหาแน่นอนนี่ คือบุโฟม มาแบบอย่างดีเลยนะฮะ เดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่นิดนึง นี่นะครับ ใหญ่มากนะฮะกระเป๋าเป็นถึงกับกระเป๋าเลย อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับ นี่นะครับโอ้มีให้หัวเปลี่ยนด้วยนะเป็นหัวแบบหัวคีบบอลนะฮะ แล้วก็โอ้ตรงนี้มี เหมือนมีของเล่นให้เยอะกันนะมีหัวเจาะด้วย นี่นะครับหัวเจาะ ให้หัวเจาะมานะครับ หัวคีบบอลนะเดี๋ยว ดึงมาดูหน่อย นี่นะครับ หัวคีบบอลตัวนี้เป็น พลาสติกแล้วก็มีให้ลูกบอลลูกบาสนะ มาด้วยนะครับ หัวเจาะ ตัวนี้เป็นเหล็กนะหัวเจาะเป็นเหล็กนะครับ โอเคตัวนี้อะไรเอาอันนี้จะเป็นตัวกระจกข้างนะสามารถเอาไปใส่ไปเสียบได้นะตัวนี้นะเอาไปใส่ได้อยู่ อันนี้อู้ นี่นะครับรีโมทคอนโทรลสีเหลืองเลยนะฮะสวยอยู่เหมือนกัน นี่นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราดูตัวรถหน่อย คือ ตัวรถนี่มีน้ำหนักอยู่นะฮะน้ำหนักดีอยู่เหมือนกัน อันนี้นะครับอุปกรณ์ที่ให้มาอีกจะมี มีนี่นะฮะชุดแบตเตอรี่นะเดี๋ยวลองแกะดู อ่านี่นะครับ อุปกรณ์นี้ มีตัวสายชาร์จนะครับ เป็น ยู เอส บี นะฮะ แจ็คดำแบบนี้นะฮะ สามรู นี่นะ แจ็คดำสามรู อ่า แบบนี้แล้วกันนะฮะ แล้วก็มีไขควงให้หนึ่งชุด เอาไว้ถอดเปลี่ยน นะครับ แล้วก็มีแบต แบตตัวนี้นะครับ ลิเธียมไอออนนะครับ อ่า เจ็ดจุดสี่ นะครับ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์ แจ็คดำนะฮะ ตัวนี้เรามีขาย เรามีขายนะฮะ สามรูนะฮะ แจ็คแบตสำรองนะ ลองสอบถามได้ถ้าใครเล่น แล้วต้องการแบตสำรองเพิ่ม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันหน่อย นี่นะครับ เดี๋ยวถอดเลย นี่ สวยงาม นะครับ หนึ่งต่อสิบหกก็น่าจะเท่ากับพวก หนึ่งห้าห้าศูนย์ หนึ่งห้าเก้าสาม อะไรพวกนี้นะ ของ ของทางฮุยนา นี่นะครับ หัวตักเป็นเหล็กเหมือนกัน หัวตักเป็นเหล็ก body พวกนี้เป็นพลาสติกนะฮะ แต่สีสวยนะ สีจะออกเป็นแบบเทา เทาเข้มๆนะฮะ ตัดกับสีเหลือง สีเหลืองทึบๆหน่อยนะ นี่ห้องคนขับนะฮะ ตัวนี้ไม่มีกระจกกั้นนะ นะ สวยนะ ห้องคนขับ ดู detail ข้างใน นี่นะฮะ เอาพวกหุ่น หุ่น หุ่น construction นะครับ มาวางได้เลยนะ นี่ด้านหลัง นี่คือแบบติดมาหมดแล้วนะ เป็นวอลโว่ไม่ต้องไปแปลงอะไรนะ สติกเกอร์อะไรไม่ต้องนะฮะ นี่นะ ด้านข้าง สวยงามนะ ฟืบ ส่วนไอ้ตัวเมื่อกี้ที่เขาให้มา อันนี้นะครับ กระจกข้างเนี่ย สามารถเอาไปติดตรงนี้ นี่นะฮะ ติดตรงนี้ได้ นี่นะครับ ก็จะสมบูรณ์พอดี นี่เลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาลอง test กันหน่อย ช่องเก็บแบตน่าจะอยู่ด้านบนเหมือนกันนะฮะ คือ อ่ะ ตัวนี้นะครับ ช่องเก็บแบตอยู่ด้านล่างนี้นะฮะ นี่นะครับ นะ อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมลอง ถอดใส่แบตดูก่อน อ่ะ นี่นะครับ ช่องเก็บแบตอยู่ด้านล่างนี้นะฮะ ก็จะแตกต่างจากของฮุยนานิดนึงนะฮะ ฮุยนาจะอยู่ด้านบนนะ ตัวนี้ก็ ใส่ลำบากนิดนึงแต่นิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ ตัวนี้ ช่องแบตใหญ่อยู่เหมือนกันครับ ตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวเราเก็บให้เรียบร้อยก่อน อ่ะโอเคนี่ใส่แบตเรียบร้อยนะฮะให้ดูช่วงล่างนิดนึงก็ได้นะฮะตัวนี้เป็นพลาสติกหมดนะครับแท็กเป็นแท็กยางนะครับนะตัวนี้ยังเป็นพลาสติกอยู่นะครับ on off ก็อยู่ด้านล่างเหมือนกันนะโอเค นี่นะครับเปิดสัญญาณแล้วตอนนี้ไม่มีเสียงอะไรนะครับเดี๋ยวเรามา ใส่แบตที่ตัว นี้นิดนึงตัวรีโมทนะครับเดี๋ยวจะลอง test กัน ไม่จะมีเสียงติดนิดนึงแล้วก็นี่นะฮะมีไฟนะมีไฟคู่หน้า ไฟคู่หน้าอยู่นะครับ อ่ะในส่วนของรีโมทคอนโทรลนะฮะจะใช้ถ่านสาม สามอันนะฮะเป็น สอง เอ สามก้อนนะฮะ สอง เอ สามก้อน โอเค อันนี้เปิดแล้วนะฮะ อ่ะอาจจะมีปุ่มตัวเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะฮะ เวลากดปุ่มไปปุ๊บนะจะมีเสียงเครื่องยนต์ทำงานเลย นี่นะครับ เสียงเครื่องยนต์ทำงานละ อันนี้ใกล้เคียงของจริงมากนะสามารถตั้ง control นี่นะฮะ แบบนี้ได้นี่นะฮะ ใกล้เคียงของจริงมากนะสวยนะ อ่ะเดี๋ยวเราลอง test ทีละปุ่มเลยนะครับเอาปุ่มตรงนี้ก่อน อ่ะนี่กันนะครับ ให้ดูอย่างนี้ชัดๆนี่นะครับแต่ ปุ่มแรกเป็นแต่ นะครับ อันนี้จะเป็นคีบบอลนะครับเวลาเราเปลี่ยนหัวคีบบอล นะครับ เปิดปิดเสียงและไฟ อ่าอันนี้เป็นหัวเจาะนะฮะเวลาใส่หัวเจาะถึงจะทำงานนะตัวนี้ไม่มีอะไรปุ่มหลอกนะฮะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรด้านบนด้านบนมีอะไรอ๋อนี่นะครับด้านบน เป็นอย่างนี้นะฮะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นะแท็กนะฮะแท็กซ้ายแท็กขวา เดินหน้าถอยหลังเลื่อนเลื่อนอย่างนี้นะฮะเดินหน้าถอยหลัง เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวานะฮะอ่ะเดี๋ยวผมยก ยกขึ้นนิดนึงก่อน นี่นะฮะเหมือนค่อนข้างจะเหมือนของจริงนะรีโมทตัวนี้ จะแตกต่างกับคุณนานะนี่นะฮะ สามารถไปเอาพวกก้าอะไรขึ้นมาใส่นะ นี่นะฮะเหมือนของจริงเลย ตัวนี้เดี๋ยวผมลองดูว่าทำ ขึ้นแบบช้าเร็วตามมือได้ไหมนี่นะฮะ สามารถแบบช้าเร็วตามมือได้นะฮะตัวนี้นะ ตัวยก นี่นะฮะ อันนี้แบตน่าจะเริ่มอ่อนแล้วล่ะดูทรง อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวลองเทสก่อน นี่นะครับ ตอนนี้เป็นในส่วนของหัวตัก เป็นเซอร์โวนะช่องที่หนึ่งตัวที่หนึ่งตัวที่สองนะฮะ นี่นะฮะตัวนี้เป็นหมุนนะ สามารถสั่งสองคำสั่งได้นะสังเกตนะนี่นะฮะหมุนไปพร้อมกับ เคลียร์โต๊ะแป๊บนึง นี่ฮะหมุนไปพร้อมกับในส่วนของ ยืดแขนอะไรพวกนี้ได้นะอันนี้ผมจะลองหมุนรอบนะนี่รอบที่หนึ่ง รอบที่สองนะฮะอันนี้เป็นน่าจะเป็นแบบ ไม่มี limit นะเป็นแบบ หมุนรอบตัวได้ ไม่มี limit เลย นะ หมุนนี่เป็นแบบ เราลองดูว่าเป็นแบบเหมือนของ มีนาไหมเหมือนกันนะฮะ speed เร่งเร็วได้ นะ ค่อยๆหมุนนะ นี่นะ speed เร่งเร็วนะทุกอย่าง ผมว่าสเปคใกล้เคียงกับกันตัวหนึ่งห้าเก้าสาม นี่นะฮะ อ่า ประมาณนี้นะฮะตัวนี้ สเปคใกล้เคียงกันกับหนึ่งห้าเก้าสามนะฮะตัวนี้นะ สวยนะ Volvo นะก็ประมาณนี้แล้วกันครับตัว Double E ตัวนี้นะครับ อี ซี หนึ่งหกศูนย์ อี นะครับ ใครดูอยู่สนใจนะครับสามารถติดต่อที่ร้าน SYNK ได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หก หนึ่ง สาม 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 หนึ่ง เก้า นะครับหรือ add ไลน์ที่เบอร์เมื่อกี้นะฮะหรือจะสั่งซื้อผ่านออนไลน์ผ่าน Lazada Shopee นะเดี๋ยวเราทิ้งตัวลิงก์ไว้ให้ใต้โพสต์นะครับนะโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ